ต้อนรับทุกคนเข้าสู่การรีวิวรถรุ่นใหม่ล่าสุดของคูโบต้านะครับทั้ง L สามสองสองแปด และ L สี่ศูนย์สองแปด นะครับโฉมใหม่ปรับแต่งตรงไหนมาบ้างนะครับและการทดลองการขับทั้งนาแห้งและนาน้ำจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาติดตามรับชมในคลิปนี้ได้เลยครับ โรตารี่ตาช้างก็ปั่นรอบละเอียดมากเลยครับ แหมคล่องตัวมากทุกคน Synchro Shuttle นี่ครับคูโบต้าก็เปิดตัวรถรุ่นใหม่มาแล้วนะครับเป็น L สามสองสองแปด แล้วก็ L สี่ศูนย์สองแปด นะครับจุดหลักๆที่เพิ่มใหม่เข้ามานะครับจะเห็นเลยว่าเป็นฝากระโปรงนะครับดีไซน์ใหม่นะครับโฉบเฉี่ยวทันสมัยสวยงามนะทุกคนแล้วก็มาพร้อมไฟ แอล อี ดี นะครับทั้ง Daylight คือไฟเส้นมีไฟเส้นแล้วด้วยนะแล้วก็ full light ทั้งไฟสูงไฟต่ำแล้วก็สปอตไลท์หลังก็เป็น แอล อี ดี หมดเลยมาใบมีดดันดินนะครับโฉมใหม่ใหญ่กว่าเดิมแล้วก็ที่โดดเด่นเลยคือตัวกระชังหน้าที่มีสัญลักษณ์คูโบต้ารู้สึกว่าเหล็ก หนามากดู ข้างๆตรงนี้โอบรับกันไม้ทิ่มเนี่ยข้างหน้าเนี่ยไม้ทิ่มเข้าไม่ได้เลยนะ ผมว่าทำมาดีนะ แล้วก็ที่ทุกคนบอกว่าแบบกระชังหน้าเมื่อก่อนอะไฟมันไม่รอดอะตอนนี้ก็ปรับให้เป็นรูใหญ่ขึ้น ไฟอะไรเนี่ยแบบเวลาเปิดกลางคืนเนี่ยส่องสว่างมากยิ่งขึ้นแล้วก็มี โลโก้คูโบต้านะ อ่ะเดี๋ยวมาดูห้องเครื่องกันเครื่องยนต์ก็ยังเป็นบล็อกเดิมนะครับแต่ว่าปรับเปลี่ยนองศาท่อไอเสียเพราะว่าท่อเดิมเมื่อก่อนมันออกมาตรงๆแล้วเวลา เราทำงานอ่ะมันร้อนมันร้อนเข้าไปขาเขาก็เลยปรับขึ้นบนนิดนึงแล้วก็ปรับออกไปหน้านะครับถ้าเกิดเราใส่จะใส่ท่อแต่งก็ สวยงามทุกคนแล้วก็เซ็นเซอร์ตัวเป่ากรองอากาศถ้าเกิดว่ากรองอากาศเต็มเนี่ยมันก็จะมาโชว์ที่แผงหน้าปัดนะครับเหมาะสำหรับคนที่ไม่ค่อยชอบเป่ากรองอากาศหรือคนที่ทำงานที่ฝุ่นเยอะๆจุดต่อไปทุกคน ก็คือนี่เบาะนั่งครับ มาแบบใหม่ทรงสปอร์ตกว่าเคยมีสัญลักษณ์คูโบต้าตรงนี้เสริมปีกมาตรงนี้เสริมปีกมาทำให้เรานั่ง นั่งสบาย แถมยังนุ่มกว่าที่คิดเพราะว่ามันปรับได้ถึงห้าระดับ นี่รองรับแรงกระแทกดีซับดีเลยนะนี่ เบาะของรถตัวเก่าทุกคนเห็นไหมมีแค่สปริงสองอันแล้วมันค่อนข้างจะแข็งตรงนี้ก็ปรับมาผมถือว่า สุดยอดเลยทุกคนแล้วก็เอกลักษณ์ของความเป็นแทรกเตอร์คูโบต้าก็เกียร์ Synchro Shuttle ที่เดินหน้าถอยหลังโดยไม่ต้องหยุดรถให้สนิทยังคงเป็นแปดเกียร์เดินหน้าแปดเกียร์ถอยหลังนะครับระบบ พี ที โอ ก็ยังมีสองระดับคือเจ็ดร้อยห้าสิบและห้าร้อยสี่สิบรอบนะครับ ด้านหลังนะครับเป็นแขนก้ามปูแล้วนะทุกคนไม่ใช่แขนยกอันเดียวแล้วนะตัวนี้พัฒนามาเป็นแขนก้ามปูนะครับแล้วก็จุดที่เสริมขึ้นมานะก็คือ ตัวต่อหูช้างซึ่งหูช้างแบบเดิมมันค่อนข้างจะบางเลยมันขาดให้ตรงนี้เขาฝังบูทแล้วก็เป็นสลักที่ใหญ่ขึ้นทุกคนนี่ ทำให้เราทำงานได้อย่างมั่นใจไม่ยิ่งขึ้นนะไถชนตอนนี้ก็ไม่ค่อยขาดเลยทุกคนนี่ นี่ก็เป็นรุ่น แอล สามสองสองแปด นะครับส่วน แอล สี่ศูนย์สองแปด ก็สเปคเดียวกันนะแต่ว่าเครื่องก็ใหญ่กว่าเป็นรุ่นที่ใหญ่กว่าแต่ว่าแปดจุดที่เพิ่มใหม่เข้ามาเนี่ยก็เหมือนเดิมนะครับ เราก็เห็นรอบคันไปแล้วเดี๋ยวต่อไปเราไปทดลองปั่นนากันดูนะครับว่าเวลา feel ของการขับมันจะเป็นยังไงจะนั่งสบายหรือเปล่าเดี๋ยวไปชมกันเลย ตอนนี้เราก็มาอยู่กับรุ่น แอล สี่ศูนย์สองแปด นะครับซึ่งติดโรตารี่ของตาช้างเดี๋ยวเราจะลองปั่นนากันดูนะครับผมจะปั่นด้วยเกียร์กระต่ายหนึ่งนะครับรอบ พี ที โอ ห้าร้อยสี่สิบ แล้วก็รอบเครื่องอยู่สักประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย จะดูว่าเวลามันติดหนักๆเนี่ยเครื่องมันจะโหลดเปล่าแล้วก็เวลาลงหลุมแรงกระแทกเนี่ยเบาะจะนุ่มขนาดไหน นี่รอบ สองพัน ขึ้นตามเท้าเลยว่ะ โรตารี่ตาช้างก็ปั่นรอบละเอียดมากเลยครับ โอ้ สุดยอดทุกคน ปิดวิดีโอ อ่ะโอเคทุกคนเนี่ยเราก็ลองปั่นนาแข้งไปแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปลองปั่นนาน้ำกันดูบ้างว่า feel การขับมันจะเป็นยังไงเดี๋ยวผมบอกเลยว่าทำงานได้ทั้งวันไม่เหนื่อยจริงๆทุกคนเบาะนิ่มมากสุดยอด นี่รอบเจ็ดร้อยห้าสิบนะ นี่สุดยอดทุกคนแม่ผมชอบเบาะนั่งมากเลยครับโอเค และนี่แหละครับทุกคนรถรุ่นใหม่ล่าสุดของคูโบต้าครับทั้ง แอล สี่ศูนย์สองแปด และ แอล สามสองสองแปด ที่เหมาะทั้งงานนาและงานไร่นะครับมาพร้อมโฉมใหม่ปรับเปลี่ยนใหม่ทั้งคันเพิ่มความสะดวกสบายแต่ยังคงความคล่องตัวด้วยเกียร์ Synchro Shuttle บอกเลยว่าสุดยอดครับรุ่นนี้ส่วนราคานะครับใครสนใจรถรุ่นนี้ก็สามารถสอบถามได้ที่ตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศเลยนะทุกคนแล้วก็อย่าลืมนะครับติดตามเพจสยามคูโบต้าทุกช่องทาง TikTok Facebook YouTube ของสยามคูโบต้าไว้ด้วยนะครับถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็ฝากกดแชร์กดไลค์ด้วยแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ สุดยอด